เอานะครับ รอบนี้จะเป็นการพากย์ war นะครับ ระหว่างอ่าวันพีชเจอวันมอไทม์นะครับวันพีชก็คือ เอาง่ายๆก็คือเบบี้วัตซับนะครับ เจอวันมอไทม์ดูนะครับ ก็เป็นแต่ละตัวของเบบี้วัตซับนะครับโอ้โหบอกเลยว่าอ่าขมักเขม้นเรื่องการเก็บไอเทมกันมากๆนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นวันมอไทม์นะครับวันมอไทม์แชมป์วอร์ เอส เอส หนึ่งนะครับแชมป์วอร์ทัวร์ซีซั่นที่แล้วนะครับ มารอดูกันว่าวันนี้นะครับ ใครจะเป็นผู้กุมชัยชนะและเป็นแชมป์ ในวอร์ทัวร์ครั้งแรกนะครับวอร์แรกนะครับของ เอส เอส สอง หรือว่าซีซั่นสองนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันก็ ยี่สิบวิครับ ก็แรกๆก็จะมั่วๆตัวเล่อยู่ที่ไอเทมตรงกลางอยู่แล้วนะครับ ก็จริงๆ war นี้น่าจะเป็นการปิดเสาแล้วนะครับ เพราะน่าจะยิงเสากันแล้วแหละ เดี๋ยวรอดูกันว่า กิลไหนนั้นจะเฉียบคมกว่ากันนะครับ ผมให้เลยไอเทมตอนนี้เท่ากัน น่าจะเท่ากันนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ากิลไหนก็ยิงแรงเหมือนกัน ไปครับ เริ่ม go เริ่มไปแล้วยิงตายด้วยออโฟนดับไปเลย ยังไง โอ้โหเบบี้ได้ทุบสองอันแน่เลยผมว่าเบบี้ได้ทุบสองอัน เอ้าไม่ได้โดนแพทริกโดน เอ้า ได้ไปแล้วครับ ไปแล้ววันพีได้ทุบหนึ่งอัน อืมอีกอันนึงใครได้ อีกอันนึงยังไม่มีใครได้ครับ เอ้าเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยอืมชมนก ม่อนชมนกอดครับ เรียบร้อยเลยอ้าวทุบอ่ายิงดักออโฟนได้ไหมเอาได้ว่ะ ได้คนละอันว่ะเอาได้คนละอัน นี้ได้ทุบคนละอันครับ ได้ทุบคนละอันแบ่งแบ่งกันใช้ อุ้ยเสาบนจะแตกแล้วแตกแตกครับ แตกเสาบนแตกเสาบนแตกแล้วครับวันมอวันมอแตกไปแล้วครับ เสาบนดูซิว่าจะเล่นเสาไหนต่อครับ โอโอพีเล่นเสาไหนต่อโอ้เกือบแล้ว นี่ไงนี่ไงเสากลางโอ้โหวันมอไทม์เสาโดนนำนะเนี่ยวันมอ วันมอโดนนำฮะ บอกเลยว่าตอนนี้วันมอไทม์โดนนำ นะครับ ดูครับแต่ว่าเอาแล้วเอาคืนเอาคืนผมว่าแตกได้ผมว่าแตกได้ผมว่าแตกได้นี่ไป W ให้เพื่อน ตามสเต็ปซิลตามสเต็ปซิลต้อง W ให้เพื่อนถูกแล้วยังไงซิยังไงซิอุ้ย W ต่ออุ้ยนี่ไง หันมายิงแต่ยิงไม่โดนนะล่ะจังหวะเมื่อกี้นี้นะไม่รู้ว่าเป็น bug หรือว่าอะไรแต่ยิงไม่โดนเรียบร้อยครับเสาวันมอเปิดแล้วเสาวันมอเปิดแล้วฮะเบบี้ตอนนี้จะทำยังไงกัน อืม อืมแพทริกแพทริกปวนอยู่แพทริก เออโอ้โหโดนย่ำแทบไม่เข้า ยิงทิ้งเลยละกันล่ะนี่โดนตัวกลางด้วย นี่แน่โอ้โหไททูยิงแรงมาก ไททูยิงแรงครับ บอกเลยว่ายิงแรงครับ นี่เอาอีกนัดหนึ่งนี่ไง แตกครับผมว่าเดี๋ยวแตกเสมอกันเนี่ยเดี๋ยวแตกเสมอกันแล้วเนี่ยเหล่าที่เดี๋ยวแตกนั่นไงเสมอแล้วครับ ตอนนี้ดูที่ว่าใครจะทำ damage เสาใหญ่หรือว่าจะขโมยของออกได้มากกว่ากันแล้ว นั่นไงบนบุก บนบุกบนบุกแต่มีคาคารอสบนเอาได้ยิงเรียบร้อยเลยหนึ่งนัด แต่ไม่ชี้ครับผม เป็นหนึ่งนัดที่ไม่ชี้โอ้ย เดี๋ยวได้อะไม่ชี้ฮะตอนนี้ยังไงต่อยังไงซิโอ้โหบนเข้ามาแล้วสองตัว วิ่งเข้าพร้อมกันแต่มีตัวหนึ่งหลุดขึ้นมาหลุดขึ้นมา แต่ได้ทีเดียวได้ทีเดียวท้ายซีจะขโมยของออกขโมยไม่ได้ฮะวันมอไทม์ยังกันดีอยู่ไหนขอดูเกมบุกวันมอไทม์หน่อยสิเกมบุกวันมอไทม์เล่นยังไงเกมบุกวันมอไทม์ วันมอไทม์จะเล่นอย่างไรได้ครับตอนนี้ยังไม่ได้สกิดเสาใหญ่เลยนะฮะวันมอไทม์พยายามเอาแก้วล่างอยู่พยายามเอาแก้วล่างอยู่เพราะฉะนั้นต้องรอดูต่อไปว่าวันมอนั้นจะเล่นแก้วล่างแตกหรือว่าจะเอาเสาใหญ่เลยนะครับตอนนี้เสาเท่ากันครับไม่ได้ต่างแต่เบบี้เหลาแตกไปแล้วสามแก้วครับผม สามแก้วแตกไปแล้วนะฮะเหลือแต่เสาใหญ่โดดๆแล้วส่วนวันมอนั้นแก้วล่างก็ใกล้แตกแล้วเดี๋ยวก็แตกแล้วเนี่ยแตกแล้วจริงด้วยเอาหลุดนะเนี่ยหลุดนะเนี่ยหลุดได้ยิงนะเนี่ยได้ได้ยิงแต่ไม่ถึงเสาครับผมเรียบร้อยโดนคู่โอ้โหบุกล่างอย่างเดียวกันล่างชิวๆต่อไปสอง เรียบร้อยเลย เรียบร้อยนะครับวันมอตอนนี้น่าจะตายเยอะครับโหวันมอตายครึ่งครึ่งครึ่งนึงอะนะครับกำลังจะเกิดกันตอนนี้ก็สูสีฮะสูสีไม่มีใครทำ damage ใครได้ก็ป้อมก็สูสี item ก็สูสี สูสีทุกอย่างอยู่ที่การเล่นยำยำจัมโบ้ยังไงยำยำจัมโบ้โอ้โหยิงไปซะเลยแต่ไม่โดนอะไรเลยฮะยิงไปเพราะว่ากลัวตัวเองตายแล้วไงก็เลยยิงทิ้งไปซะเลยละกันไงขอดูเกมบุกของวันพีซซิวันพีซยังไงหลุดนะเนี่ยขนมถุงห้าบาทหวดไปไม่โดนกดคิวได้ โอ้ยสเต็ปดีจัดเจโนไซบนวิ่งไปแล้วสองเอ้าหูเสาเบบี้ลดไปแล้วนะฮะโอ้ผมชอบเรียกว่าเบบี้ผมขออนุญาตเรียกเบบี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะรีบๆปรับให้เอ้าได้หลุดยิงหนึ่งนัด โอ้โหสองนัดเอายิงไปไหนไม่รู้นัดแรกโดนอยู่นัดสองไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับวันมอยังกันได้ดีครับวันมอยังกันได้ดีแพทริกแพทริกโดนรวบเรียบร้อยเลยยังไงซิโอ้ ปิกาจูได้เลือดเสากลับมาอีกหนึ่งอันเรียบร้อยเลย นะครับยังไงอ๋อยังมีสองอยู่อู้วันมอยิงเอาแล้ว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 ได้ยิงอีกแล้ววันมอนำแล้วตอนนี้วันมอนำแล้วฮะ วันมอนำครับประมาณเกือบเกือบหลอดเกือบเกือบหลอดแต่วันมอนำแล้วแต่ถ้าไม่ต่อเนื่องนะผมบอกเลยว่าเจ๊นเต็ม เจ๊นเต็มแน่นอนต้องต่อเนื่องฮะรอดูวันมอไทม์ว่าจะมีความต่อเนื่องได้มากน้อยแค่ไหนนี่ไงเอาบ้าง โอ พี เอาบ้างเอาเรียบร้อยกันมันเป็น โอ พี นำนั่นไงยิงบั๊กไปด้วยอีกหนึ่งทีนี่ไงขนมถุงห้าบาทยิงอีกหนึ่งดอกหายไปแล้วหลอดหนึ่งเต็มเต็ม ยังไงซิยังไงซิหายไปแล้วหลอดหนึ่งหายไปแล้วอุ้ยโดนนะเนี่ยเอาโดนยิงโดนยิงดิรออะไรอ่ะโดนยิงดิหนึ่งโอ้โหไม่เข้าไม่เอายังเข้าเข้าแล้วโอ้โห เท่าเท่ากันผมบอกเลยว่า โอ พี นำแต่ไม่เยอะครับไม่เยอะถ้าดูเลือดเสาตอนนี้แต่มาแล้วตอนนี้มาแล้วมีตัวกันหรือเปล่าไม่มีตัวกันยิงฟรีอีสปอร์ตไม่โดนเสาครับไม่โดนเสาโอ้โหข้างบนก็มีตัวกันอยู่ยังไงสิโดนไปหนึ่ง เรียบร้อยมานาเต็มหลอดไหมเนี่ยไม่เต็มหลอด แต่ว่าเจนเสาแล้วครับเบบี้เจนเสาแล้วตอนนี้มีสามอันมีที่เพิ่มเลือดเสาสามอันโอ้โหเจนเพลินเลยเจนเพลินเลยเอ้าไททูไททูได้ยิงไททูอู้เกือบครึ่งหลอด นิดหน่อย นั่นไงได้ยิงยิงไม่เข้าครับกีนออฟพิง เสียดายฮะยิงไม่เข้ายังไงชมนกชมนกจะเอา item ออกแต่ไม่ได้ออกครับผม ไม่ได้ออกฮะตอนนี้เลือดเสาพอๆกันครับเท่าๆกันอ่า โอ พี ได้ยิงอีกหนึ่งนัดแต่ผมจับภาพไม่ทันครับ ยังไง ซี อาร์ เซเว่น โอ้โหหลุดมาลูกนี้สวยจัดมีเพื่อนมามีเพื่อนมาเติมมีเพื่อนมาเติมแต่โดนจับไปก่อนครับผมนั่นไงยิงไปเลยละกันไม่รู้อ่ะเอ้าเอ้าโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะเอ้าโดนทุบเอ้าเอ้าเรียบร้อยเลยแพทริกเข้ามารวบจบครับวันมอหายยกบ้าน วันมอหายยกบ้านจังหวะนี้ทำสวยจัดจังหวะนี้ทำสวยจัดได้เหลาฟรีอีสปอร์ตได้เหลาฟรีอีสปอร์ตได้เหลาฟรีอีสปอร์ตไทซียังเหลาอยู่ไทซียังเหลาอยู่หายไปอีกหนึ่งหลอดครับวันมอไทม์นี่ไงได้มาเติมด้วยงานเข้าแล้วฮะวันมอตอนนี้เสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัด อย่างได้ยิงอีกแล้วได้ยิงอีกแล้วเอาแล้ว โอ พี มาแล้ว โอ พี มาซะแล้วตอนนี้วันมอจะแก้เกมอย่างไงครับเอาได้ยิงแล้วนะทำไปเล่นไปได้ยิงนะน่ะเอา โอ้ยวันมอน่าจะลวนนะฮะตอนนี้ โอ้โห โลนไปแล้วฮะสองหลอดครึ่งเต็มเต็มเน้นๆเพื่อเธอเอาได้ยิงครับได้ยิงเหมือนกันได้ยิงเหมือนกัน ได้ยิงเหมือนกันเอาเอาเอาของออกไหมเอาของออกเอาของออกเพื่อนเอาของออกเพื่อนเอาของออกทันไหมไม่ทันนะ ทันไหมเอาออกแล้วเอาออกแล้วเอาออกแล้วแต่โดนโอเวอร์ตัดไปก่อนฮะแพทริกเก็บของมานะครับเอาแล้วครับตอนนี้ เรียกว่า โอ พี นำเยอะครับนำเยอะนำเยอะนำเป็นหลอดฮะนำเป็นหลอดตอนนี้ฮะเหลือแปดนาทีแล้วด้วยนะครับผมเชื่อว่าแตกแต่ว่าใครจะแตกก่อนกันมารอดู เอาดิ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 ยังไงสิโอ้โหได้ยิงครับลดไปเกือบครึ่งหลอดได้ยิงอีกแล้วครับได้ยิงอีกแล้วเอาวันมอโอ้โหตรงกลางหลุดตรงกลางหลุดโอ้โหตรงกลางหลุดตรงกลางหลุดจัดตรงกลางตรงกลางหลุดไม่พอแพทริกขโมยของออกง่ายจัดไปแล้วไปแล้วแหลแล้วแหลแล้วแพทริกบอกโอ้โหขอให้ละกันนะเรือเสาอันนี้ หมดแล้วครับเรือเสาวันมอไทม์น่าจะโดนขโมยมาสี่อันแล้วไหม นะครับหายไปไหนไม่รู้เดี๋ยวรอดูก่อนแต่ในบ้านวันมอมีไหมมีเรือเสาไหมไม่มีแล้วฮะเฮ้ยมีอันนึงยังมีอันนึงโอเคโอเคยังได้อยู่แต่เหลือหลอดเดี๋ยวหลอดสุดท้ายแล้วครับนี่ขนมถุงห้าบาทวิ่งมาหวดคาคารอสบนหลุดคาคารอสบนหลุดคาคารอสบนหลุดบนหลุดนะเออเอออ๋อยิงคนเน้นยิงคนไม่สนเน้นยิงคนเน้นยิงคนไปก่อนโอ้โหตัวบุกมาเรื่อยๆเลยงานเข้าแล้วครับตอนนี้ผมบอกเลยถ้ากันไม่อยู่นี่คืองานเข้าจัด ตัวบุกมาเรื่อยๆเลยมาไม่สนลูกใครเลยอ้าวหลุดนะเนี่ยหลุดได้ยิงมะเนี่ยได้ยิงไหมได้ยิงไหมได้ยิงไหม เออเออโอ้ฝืนมาจนได้ยิงฮะ โอ้โห ย่าทำเกมบุกได้ดีครับทำเกมบุกได้ดีมากเลยต้องชมเลยฮะ โอ พี เอาได้ยิงอีกแล้วได้ยิงอีกแล้วปิกาจูได้ยิงอีกแล้วโอ้โห เหลือหนึ่งหลอดจะประคองยังไงฮะวันมอไทม์บนได้ยิงแน่นอนครับยำยำจัมโบ้ได้ยิงแน่นอนร้อยทั้งร้อยได้ยิงแต่ไม่เข้าเสาปะไม่เข้าดิ ได้ยิงแต่ไม่เข้าเอาเรียบร้อยวันมอไทม์หลุด วันมอไทม์หลุดครับ วันมอไทม์หลุดไปหนึ่ง people วันมอไทม์หลุดไปแล้วหนึ่งตัวยังไงตัวนี้ได้ยิงไหมได้ยิงแล้วเข้าไหมก่อนได้อู้ เกือบหลอดบ้าไปแล้ว เฮ้ย ย่า แต่ว่าจะทันหรือเปล่ารอดูครับจะทันไหมแค่นั้นเองจะทันไหมคือบุกได้แต่จะทันไหมตอนนี้หลุดไปแล้วอีกหนึ่ง หลุดไปแล้วอีกหนึ่งแต่ยิงแรงจริงครับยิงแรงจริงยิงแรงจริงยิงแรงจริงยิงตกใจเลยสัตว์เกือบหลอด งงเลยเมื่อกี้เนี่ย สะดุ้งเลย นี่แน่เรียบร้อยครับวันมอไทม์เริ่มเอาโอเวอร์ไปตัดคน วันมอไทม์เริ่มเอาโอเวอร์ไปตัดคนงานเข้าแล้วครับวันมอไม่มีโอเวอร์บุกนะอย่างนี้เอาบอลหลุดเป็นทุ่งเลยบอลหลุดเป็นทุ่งเลยบอลหลุดเป็นทุ่งเลยเรียบร้อยอีกลูกแตก โอ้บอลหลุดเป็นทุ่งจริงครับเมื่อกี้นี้ โอ้โหบนไม่มีตัวกันเลยนะครับเสียดายมาก ยังไงสิอ้าไม่มีมานาครับเราต้องปล่อยแล้วครับไม่มีมานาต้องปล่อยให้เล่นแล้วครับ ยังไงยังไงต้องกันตัวมีมานานะต้องกันตัวมีมานากันตัวมีมานาสิ กันตัวมีมานาอุ้ยอุ้ยได้เหลาฟรีแพทริกแพทริกแพทริกได้เหลาฟรีอุ้ยเอาเอาได้ยิงกันนะเอาที่หาได้ยิงกันนะได้ยิงกันนะได้ยิงกันนะเฮ้ยเฮ้ยยังไงสิตัว ไม่แตกแพนด้าโอ้โหห้าพันดวง มาร์ค โอ้โหมาร์ค ไม่กลับแต่ห้าพันดวง อุ้ยขอบคุณมาร์คเกกิ่งมากๆครับห้าพันดวงกลับมาได้ไหมขวัญใจของพี่ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณห้าพันดวงมากๆเลยครับผมกูไม่พากแล้วกูขอดาวก่อนตอนนี้ ใครจะพากกันดูดาวก่อนแล้ว พากก็พากเถอะแตกเนี่ยแตกเนี่ยเอาดีๆแตกเนี่ยเฮ้ยมาอีกห้าพันแม็กกูเลิกพากแล้วตอนนี้ไบร์ทอยากให้ทำอะไรไหม ไบร์ทอยากให้ทำอะไรไหม เฮ้ยหมื่นดวงแล้วมาร์คโอ้ไม้เดี๋ยวปิดเลยเหรอมาก็เกินไป เกินไปเฮ้ยหมื่นห้า เดี๋ยว เดี๋ยวมาร์คหัวใจจะวายแต่วันมอไทม์ก็จะแตกกูเอาอะไรก่อนดีกูเอาอะไรก่อนตอนเนี้ยวันมอก็จะแตกดาวก็มาดาวก็มาวันมอเหลือห้าหมื่นแปดฮะ วันมอเหลือห้าหมื่นแปดหมื่นห้าพันดวงก็ไปแล้ว โอ้ยสองหมื่น อ้า มาร์คนานๆมาเที่ยวตายเลยเหรอมาร์ค มาร์คตายแล้วเหรอมาร์ค แตกแล้วครับเรียบร้อย แตกแล้วแตกแล้วครับแตกแล้วครับ ก็ต้องบอกเลยว่า โอ พี บุกเฉียบจริงบุกเฉียบจริงแต่เหนือสิ่งอื่นใดขอบคุณ สองหมื่น ดวงจากเกคิงมาร์คขอบคุณมากครับมาร์คโอ้ my god มาร์คเกินไปมาร์ค มาร์คมาร์คเกินไป โอ้กำลังพากมาร์คมาอย่างงี้มาร์ค